The Mirror เป็น map ที่ผมนั้นไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย รู้แค่ว่ามันเป็น map แนวจิตวิทยา ที่ให้เรานั้นจ้องกระจกเป็นเวลานาน และทางจิตวิทยาเขาอธิบายไว้ว่า การที่เรานั้นจ้องตัวเองในกระจกในที่มืดเป็นเวลานานๆจะเริ่มทำให้เกิดการบิดเบี้ยว แต่ทว่าการบิดเบี้ยวนั้นไม่ได้มาจากกระจก แต่เป็นจิตใจของคุณ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปคุณผู้ชมว่าผมนั้นไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ map นี้เลยนะครับ รู้แค่ว่ามันเป็น map แนวเล่นกับจิตเราอะนะ เป็น map แนวจิตวิทยานะครับ เมื่อเราส่องกระจกจะมีคำว่าเข้าใกล้วะให้เราเข้าไปอีกนิดเหรอ โอเค มันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า you นะครับ หรือว่าคุณนั่นเอง อ๋อ ประมาณนี้ประมาณนี้ ตัวนี้มีเขียนไว้ว่าสับสวิตช์นะครับ เพื่อปิดไฟ เพื่อสลัวไฟอะไรประมาณนั้น ในห้องนะครับ ให้จ้องมองกระจกเป็นเวลานาน แล้วก็รายงานความผิดปกติของสภาวะของเราเหรอ อันนี้มีประตู ประตูกดได้ไหม อุ้ย ประตูกดได้ด้วยเหรอ เอ้า แล้วมันออกไปไหนอ่ะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องรายงานนะครับ โอเค กำลังทำการทดลอง ไม่มีการอัปโหลดข้อมูลใหม่ จบผล What ตอนนี้มันปลอดภัยที่จะออกจากเกม แย่แล้วคุณผู้ชม คือผมกดอะไรไม่ได้เลยเว้ย
5 minutes later.
นี่ก็ผ่านมาประมาณ 5 นาทีแล้วนะครับที่ผมหาวิธีออกจากหน้านี้ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราออกจากประตูโดยที่เราไม่ได้ทดลองอะไรเนี่ย เกมมันจะบังคับให้เราออกเกมนะครับ
Later.
ตอนนี้ผมเข้ามาใหม่อีกรอบนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะจ้องแบบไม่ปิดไฟดูแล้วกันนะ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ลองจ้องแบบปิดไฟแล้วกัน ติ่มซ้ำเดี๋ยว <laughs> กูเล่นเกมสยองขวัญอยู่ดี คือถ้าคุณผู้ชมใส่หูฟังเล่นเหมือนผมเนี่ยมันจะได้ยินเสียงแปลกๆเว้ย เสียงแบบแปลกมากเลยอะคือผมไม่สามารถบอกได้นะว่ามันคือเสียงอะไร กึก กึก กึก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 อยู่อย่างเงี้ยนะครับ โอเค เราลองไปรายงานในทางที่ปิดไฟดูดิ รอบนี้เราจะรายงานได้ยังวะ กำลังทำการทดลองเหมือนเดิม ผลลัพธ์ เอ้า มันก็เหมือนเดิม คือมันก็เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชม คือผมต้องออกเข้าเกมใหม่แล้ว
Later.
ดูเหมือนว่ารอบแรกกับรอบ2เนี่ยผมจะจ้องไม่นานพอนะ รอบนี้เราจะมาจ้องกันนานๆเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นหัวผมปะ อ๋อเนี่ยเหรอการบิดเบี้ยวที่เขาบอกอะผมว่าอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องจริงนะเว้ย เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผม What ถ้าเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นนะครับ คือในกระจกเนี่ยประตูมันเปิดนะครับ แต่ทำไม นอกกระจกประตูมันไม่เปิดวะ ออกเลย ออกจากเกมเลย <laughs> คือมันขนลุกอะผลลัพธ์เปลี่ยนไปแล้วสำหรับส่วนใหญ่ที่ปรากฏ จะเป็นความมั่นคงคืออะไรวะ อย่างไรก็ตามพวกเขาแสดงสัญชาตญาณของความ วิตกกังวลเหรอ อะไรอย่างงี้ปะการประเมินอัปโหลด อันนี้น่าจะเป็นตัวย่อของทางจิตนะครับ
Later.
รอบนี้เดี๋ยวผมจะลองจ้องจนกว่าประตูมันจะเปิดแล้วมันจะมีตัวอะไรออกมานะ คือไม่รู้นะว่ามันจะมีตัวอะไรออกมาหรือเปล่า แต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะลองจ้องนานๆดู คือผมขนหัวลุกทุกครั้งที่ผมจ้องกระจกเลยนะเว้ย คืออันนี้มัน what ไม่อยากเล่นแล้ว มันจะไม่มีอะไรมา jump scare ใช่ไหม เสียงน้อยมันจะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเว้ยคุณผู้ชม มันจะเริ่มดังขึ้นดังขึ้นถ้าเกิดเราจ้องนานอะ ได้ยินเสียง โอ้ ออกแล้วกู เมื่อกี้อยู่ดีมีอะไรร่วงลงมาไม่รู้ กำลังทำการทดลอง รอบนี้เราจะได้ผลลัพธ์ว่าไงวะได้ออกจากห้องที่มีอาวุธหนัก ด้วยการสัมภาษณ์เพิ่มเติมหัวเรื่องสามารถนับจากสิ่งที่มันแปลกๆนะครับแต่สิ่งที่รู้คือผลลัพธ์มันเปลี่ยนไปเว้ยคุณผู้ชมสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับเขาก็จะขึ้นว่าตอนนี้มันปลอดภัยที่จะออกจากเกม
Later.
จะบอกว่า map นี้นะครับมัน complete แล้วเว้ยสำหรับการที่ทำให้ผมนั้นไม่อยากจะกดเข้ามาเล่น map ของมันเนี่ย คือมันขนลุกแบบขนลุกตลอดเวลาจริงนะเว้ยคือ map มันมีแค่ห้องสี่เหลี่ยมๆแล้วก็ตัวเราแล้วก็กระจกแต่มันทำให้ผมนั้นไม่อยากเล่นเลยเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะจ้องจนกว่ามันจะมีอะไรตกจากเพดานเหมือนเดิมนะครับแล้วเราจะมาต่อจากนั้นกันว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆไหม โอเคไอแผ่นนี้มันร่วงลงมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมอาจจะพูดเบาๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะผมไม่ค่อยอยากจะเอาหน้าใกล้จอเท่าไหร่ มีอะไรเปลี่ยนไปไหม มีอะไรเปลี่ยนไปไหมไม่มี คือความน่ากลัวของมันคืออะไรรู้ป่ะคือมันเล่นกับจิตเราไงคุณผู้ชมผมอยากจะเตือนนะว่าถ้าเกิดจิตใครไม่แข็งเนี่ยห้ามเข้ามาเล่นเฮ้ย ฉันเหรอ ผมไงมันคือตัวผมเนี่ยแย่ละมันเริ่มมี question mark ที่ตัวเรา มีใครอีกไหมเราต้องสาดส่องสาดเมาส์ไปว่าในห้องเนี่ยมันเจอใครอีกไหม ตอนนี้หัวใจผมเริ่มเต้นดังไปถึงหัวใจในเกมอะนะตึกตึก ตึกตึก ตึกตึกใครที่จิตไม่แข็งห้ามเล่นเด็ดขาดนะเว้ยแบบเนี้ย นี่มันมี map อย่างนี้ใน Roblox ได้ไงวะหัวเราเริ่มกระตุกแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเริ่มได้ยินเสียงน้อยมากขึ้นนะครับได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงคนโหยหวนแบบชัดมาก ดังมาก อย่ามีอะไรออกมาจากประตูนะ คือผมจะจ้องจนกว่าผมจะไม่ไหวนะคุณผู้ชม โอเคผมไม่ไหวละ เมื่อออกจากห้องแล้วจะปรากฏว่ามีอาการกังวลอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขารายงานถึงความหลากหลายของภาพและเสียงใช่มันมีความหลากหลายของภาพและเสียงขึ้นภาพจากกล้องแสดงให้เห็นความไม่สบายใจในหัว
Later.
รอบนี้เราจะมาต่อจากเมื่อกี้นะครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ออกเข้าเกมใหม่เนี่ยมันจะไม่มีอะไรใหม่ๆมาเว้ยคือเราต้องไปรายงานนะครับแล้วก็เข้ามาอีกรอบนึงมันถึงจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาขึ้นเรื่อยๆนะ บางสิ่งเฮ้ยมันมีเปลี่ยนไปแล้วบางคน เฮ้ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วคุณผู้ชม บางสิ่งบางคนอะไรใคร เฮ้ยเมาแล้วโอ้ หลอนหลอนมาแล้วใครไปดูในห้องของกูแย่แล้วคุณผู้ชม แล้วเสียงน้อยตอนนี้คือแบบดังมาก บางสิ่งบางคนนะครับคือตัวเราหลอนหมดแล้วตอนนี้หน้าผมเริ่มสั่น หน้าผมเริ่มแบบไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม มันเริ่มแบบไม่ไหวแล้ว หรือว่าตอนนี้ผมต้องรายงานวะ ห้องมันเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มสว่างไร้สาระ โอ้ไม่นะ เริ่มมีอะไรมาแล้วนันอะไรคือนันเดี๋ยว ไร้สาระ แย่แล้วไม่มีอะไร คือเหมือนตัวเรามันกำลังย้อนแย้งนะครับในตัวเราอะหยุดเถอะ อะไรเฮ้ย คือผมเหนื่อยจริงคุณผู้ชมคือเสียงน้อยแม่งแบบไม่ไหวแล้วกูรายงานแล้ว ผลลัพธ์ของรอบนี้มันจะเป็นไงวะ คือเมื่อกี้มันหนักมาก พวกเขาไม่มีทางที่จะสามารถให้สิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกคือมันแปลงงมากหลังจากการประเมินจิตวิทยาแล้วเราจึงพิจารณาเรื่องแสดงอาการบาดเจ็บหนักๆภาพจากกล้องแสดงให้เห็นความก้าวหน้าในการกังวลโอเคจบผลนะครับแค่นี้ตอนนี้มันปลอดภัยที่จะออกจากเกมเหมือนเดิม
Later.
กลับมาอยู่ในจุดเมื่อกี้กันอีกรอบครับตอนนี้หัวใจเราเริ่มเต้นแรงแล้วโอเคไร้สาระ ไม่มี เริ่มหลอนแล้วเริ่มเห็นคนอื่นแล้วในห้องนี้ มารอบสุดท้ายแล้วเราจะมาดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น นันหยุดเถอะไม่มีไร้สาระ หรือว่าถ้าจ้องไปเรื่อยแล้วมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย สัตว์ ประหลาดเฮ้ยมันเริ่มมีคำใหม่ ไม่สามารถจัดการได้คริปติก สัตว์สิ่งมีชีวิต อะไรวะ หยุดเถอะ มันเริ่มหลอนหนักขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร What the ไม่ ผู้ชม เฮ้ยอะไรวะแป๊บนึงผมขออ่านประโยคก่อน มันมีตัวอะไรโผล่มาจากพื้นเนี่ย เพื่อน โอ้โหหน้าแบบ กระต่ายผีโอ้โหเสียงน้อย อย่านะ หันไม่ได้ ตรงรายงานผลเปลี่ยนไปครับเขียนว่าสัมผัสประสบการณ์บันทึกสิ้นสุดหัวเรื่องได้เข้าห้องและทำการทดลองที่ถูกวางแผนไว้ผ่านการทดสอบจากกล้องแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์สามารถตรวจสอบสาเหตุและก็อะไรไม่รู้สิ้นสุดการเข้าสู่ระบบกระจกเงา แล้วก็ขึ้นเหมือนเดิมครับว่าตอนนี้มันปลอดภัยที่จะออกจากเกม โอ้จิตกู คือมันหลอนมากเว้ยคุณผู้ชมคือผมพูดเลยว่าแมปเนี้ยมันหลอนสุดในแบบในรอบหลายเดือนที่ผมเล่นมาแล้วคือมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะเว้ยมันไม่มีอะไรเลยแมปเนี้ยคือให้เราเนี่ยปิดไฟและจ้องกระจก ซึ่งเรื่องจริงเนี่ยเรื่องจริงของเราเนี่ยครับแบบตัวเราจริงๆเลยนะถ้าเราไปปิดไฟแล้วจ้องกระจกมันจะหลอนจริงเว้ยคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมอย่าไปลองทำเลยนะเพราะว่าผมเคยลองไปแล้วแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะถ่ายทอดมาใน Roblox ให้มันแบบหลอนได้ขนาดเนี้ยด้วยการที่แบบเริ่มมีเสียงน้อยด้วยการที่ประโยคมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วคือแบบน้อยมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเสียงรบกวนมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีเสียงนู่นเสียงนี้เสียงคนเสียงร้องแบบปนเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งมันแบบ หลอนมากให้2คำคือหลอนมากโอเคถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมไปแล้วจิตเสียแล้ววันนี้